สวัสดีครับพี่น้องทุกท่านวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้ กุมภาพันธ์สองพันยี่สิบสี่ วันนี้ผมมีข่าวร้ายประเด็นนะครับจะมารายงานให้พี่น้องทุกท่านได้รับฟังกันนะครับวันนี้สถานการณ์การสู้รบในพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องหลายพื้นที่หลายเมือง เรามาดูสถานการณ์การสู้รบในพื้นที่รัฐฉานภาคตะวันตกกันก่อนนะครับการสู้รบระหว่างกองทัพพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับก็ไล่ปะทะกันอย่างหนัก การปะทะกันได้มีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องนะครับในพื้นที่เมืองโหปงและในพื้นที่เมืองปอนนะครับอยู่ใน จังหวัดลอยแหลมนะครับกองทัพพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับไล่เสริมกองกำลังเข้ามาอย่างพื้นที่อย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับได้มีรายงานข่าวเข้ามาว่าทางกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ และกองทัพพม่านะครับได้เสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่นะครับกำลังพลสามร้อยนาย ขณะเดียวกันนะครับทางกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ และกองทัพพันธมิตรนะครับก็เลยเสริมกองกำลังเข้ามาในพื้นที่เช่นกันนะครับวันนี้สถานการณ์ค่อนข้างตึงเครียดตลอดทั้งวันนะครับในพื้นที่เมืองปอนและในพื้นที่เมืองโหปง กองทัพพม่านะครับไล่ปิดเส้นทางเข้าออกเมืองโหปงนะครับไม่ยอมให้รถ ผ่านเข้ามาอย่างพื้นที่แต่อย่างใดนะครับวันนี้พี่น้องประชาชนหรือว่าคนทำมาค้าขายนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้ามาอย่างพื้นที่ได้ ในพื้นที่เมืองโหปงและในพื้นที่เมืองปอนนะครับก็เป็นเส้นทางผ่านไปอย่างเมืองตองจีครับพี่น้องครับวันนี้ทำให้การเดินทางเข้าออกนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าออกเมืองได้นะครับทำให้พี่น้องประชาชน และคนทำมาค้าขายนะครับก็ไม่สามารถที่จะเข้าออกเมืองโหปงได้นะครับในที่กองทัพพม่าและกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับไล่ปะทะกันอย่างหนักหลายวันที่ผ่านมา วันนี้นะครับมีรายงานข่าวเข้ามาล่าสุดนะครับทางกองทัพพม่าและมินออกไลน์นะครับได้นำอาวุธปืน ประมาณ หนึ่งหมื่น กระบอกนะครับมามอบให้กับทาง ผู้นำสูงสุดของกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับในพื้นที่จังหวัดตองจีนะครับ ทางกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับก็ได้ เรียกพี่น้องประชาชนนะครับให้มาเกณฑ์ทหารใหม่นะครับทางผู้หญิงและผู้ชายนะครับในพื้นที่ จังหวัดตองจีนะครับในพื้นที่เมืองโหปงนะครับในพื้นที่เมืองปอนนะครับ วันนี้นะครับทางกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ นะครับได้เรียกพี่น้องชาวปะโอนะครับทางผู้หญิงและผู้ชาย กำลังพลทั้งหมดนะครับมีอยู่ประมาณ เก้าพัน นายครับพี่น้องครับมีการ ซ้อมรบร่วมกันนะครับเพื่อที่จะขับไล่พี่น้องปะโอนะครับซึ่งเป็นกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับวันนี้ ก็ศึกสายเลือดเช่นกันนะครับกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ และกองทัพปะโอ พี เอ็น แอล เอ นะครับจะมีการ ปะทะกันอย่างหนักหรือไม่นะครับคิดว่ามีการสูญเสียเกิดขึ้นกับพี่น้องชาวปะโอแน่นอนนะครับถ้าหากกองทัพปะโอ พี เอ็น โอ ไม่ยอมถอนตัวออกจากท่านพม่านะครับถ้ายังรับใช้ท่านพม่าอยู่ ก็จะมีการสูญเสียเกิดขึ้นครั้งใหญ่แน่นอนนะครับศึกครั้งนี้ก็ถือว่าเป็น ศึกครั้งใหญ่นะครับของพี่น้องชาวปาโอนะครับนี่ก็เป็นการปะทะกันอย่างหนักนะครับในพื้นที่เมืองโฮปงและในพื้นที่เมืองปอนนะครับนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับของทัพปาโอ และกองทัพพม่านะครับก็มีการปะทะกับกองทัพปาโอ พี เอ็น แอล เอ อย่างต่อเนื่องข่าวที่สองกันต่อนะครับมาดูสถานการณ์ในพื้นที่เมืองซวยกู่รัฐกสินนะครับวันนี้ทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ กองกำลัง KPDF นะครับสองกองกำลังนะครับได้บุกเข้าโจมตีฐานทัพกองทัพพม่านะครับคำยาที่สามแปดเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองซวยกู่ ฐานทัพกองทัพพม่าคำยาที่สามแปดเจ็ดนะครับได้มาตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองซวยกู่อย่างยาวนานนะครับระยะเวลา ยี่สิบสอง ปีนะครับวันนี้ วันนี้นะครับทางกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง KPDF นะครับกำลังพลสองร้อยนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพกองทัพพม่าคำยาที่สามแปดเจ็ดนะครับที่ตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองซวยกู่ การปะทะกันวันนี้นะครับได้เริ่มขึ้นตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกานะครับถึงเวลา สิบสามนาฬิกานะครับได้มีการปะทะกันอย่างหนักและดุเดือดหลายชั่วโมงในพื้นที่เมืองซวยกู่ กองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง KPDF นะครับได้โจมตีอย่างหนักนะครับได้โจมตีด้วยปืนกล อาร์ พี จี ปืนใหญ่นะครับไปใช้อาวุธประจำกายอีกหลายชนิดนะครับยังได้ใช้โดรนเข้าโจมตีทางอากาศอีกทางหนึ่ง ท่านพม่านะครับถูกโจมตีอย่างหนักนะครับถูกโจมตีทางอากาศและทางภาคพื้นดินในพื้นที่เมืองสวยกู่ ท่านพม่าคำยาที่สามแปดเจ็ดนะครับซึ่งเป็นฐานทัพขึ้นที่เร็วนะครับมีกำลังพลเจ็ดสิบนายนะครับไม่สามารถที่จะต้านทานกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง KPDF เอาไว้ได้นะครับจะได้มีการปะทะกันอย่างหนักหลายชั่วโมงในพื้นที่เมืองซวยกู่ ในเวลาต่อมานะครับทางกองทัพพม่านะครับได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับทางกองทัพพม่าไม่ได้ยิงตอบโต้กองทัพกสิน เค ไอ เอ แต่อย่างใดนะครับกองทัพกสิน เค ไอ เอ กองกำลัง KPDF นะครับก็ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับได้ประสบทานพม่าได้เสียชีวิตสิบสองรายนะครับได้รับบาดเจ็บเก้ารายนะครับมันจะได้มีการปะทะกันอย่างหนักหลายชั่วโมงในพื้นที่เมืองซวยกู่ กองทัพกสิน เค ไอ เอ นะครับยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทหารพม่าเอาไว้ได้จำนวนหนึ่งนะครับที่ทหารพม่า ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป ทางฝั่งของกองทัพกสิน เค ไอ เอ และกองกำลัง KPDF นั้นมีผู้ไล่เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับมีผู้ไล่รับบาดเจ็บสองรายนะครับก็ได้มีการปะทะกัน หลายชั่วโมงในพื้นที่เมืองซวยกู วันนี้นะครับกองกำลัง KPDF และกองทัพกสิน เค ไอ เอ นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดฐานทัพของทัพพม่าเอาไว้ได้อีกหนึ่งแห่งนะครับในพื้นที่เมืองซวยกูรัฐกสิน นะครับเรามาลงข่าวที่สามกันต่อนะครับมาลงสถานการณ์ในพื้นที่เมืองแมนซีนะครับวันนี้ทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ ก็กำลัง KPDF และทางกองกำลัง อารากันเอเอนะครับสามกองกำลังนะครับกำลังพลสองร้อยห้าสิบนายนะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ฐานทัพของท่านพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสิน การปะทะกันระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับในพื้นที่เมืองแมนซีนะครับทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง KPDF และทางกองทัพอารากัน เอ เอ นะครับได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนักทุกวันนะครับในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสิน ทางกองทัพพม่านะครับไม่สามารถที่จะเสริมกองกำลังเข้ามาสมทบในพื้นที่เมืองแมนซีได้นะครับถูกกองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง พี ดี เอฟ และทางกองทัพอารากัน เอ เอ นะครับมีการปิดเส้นทางเอาไว้ทุกเส้นทางนะครับวันนี้ทางพม่านะครับเริ่มขาดแคลนเสบียงอาหารการกินนะครับเสบียงอาหารเริ่มไม่เพียงพอ ทางได้มีการปะทะกันอย่างหนักนะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสินนะครับเมื่อเวลา สิบเอ็ดนาฬิกา สามสิบนาทีของวันนี้นะครับท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไป การปะทะกันอย่างหนักและดุเดือดนะครับในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสินนะครับระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์ หลังจากที่เสียงปืนสงบลงนะครับท่านพม่าได้ถอนกำลังออกจากพื้นที่ไปนะครับทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ กองกำลัง KPDF และกองทัพอารากัน เอ เอ นะครับสามกองกำลังได้เข้ายึดฐานทัพของทัพพม่านะครับเมื่อเวลา สิบสองนาฬิกา เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาของวันนี้นะครับกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองทัพพันธมิตรนะครับก็ได้เข้ายึดพื้นที่นะครับ กองทัพกสิน เค อาร์ เอ ได้พบศพท่านพม่านะครับได้เสียชีวิต สี่สิบรายนะครับได้รับบาดเจ็บ สามสิบ กว่ารายนะครับที่มีการปะทะกันอย่างหนัก ระยะเวลาหนึ่งสัปดาห์นะครับในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสิน วันนี้นะครับทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองกำลัง KPDF นะครับกองทัพปลากัน เอ เอ นะครับก็ประสบความสำเร็จนะครับสามารถยึดได้ ฐานทัพของทัพพม่าอีกหนึ่งแห่งนะครับซึ่งเป็นฐานใหญ่นะครับฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสิน กองทัพกสิน เค อาร์ เอ ยังสามารถยึดกระสุนปืนอาวุธปืนของทัพพม่าเอาไว้ได้เป็นจำนวนมากนะครับนี้ก็เป็น ฐานยุทธศาสตร์สำคัญของกองทัพพม่านะครับที่ตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองแมนซีรัฐกสินมาอย่างยาวนานนะครับระยะเวลา สามสิบ ปีนะครับที่ท่านพม่านั้นเข้ามาตั้งฐานทัพอยู่ในพื้นที่เมืองแมนซี วันนี้นะครับทางกองทัพกสิน เค อาร์ เอ และกองทัพพันธมิตรนะครับก็ยึดอาวุธปืนกระสุนปืนของทัพพม่าเอาไว้ไล่เป็นจำนวนมากนะครับวันนี้ ทางโฆษกของกองทัพพันธมิตรกสิน เค อาร์ เอ นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่ในพื้นที่รัฐกสิน วันนี้นะครับกองทัพกสิน เค อาร์ เอ จะไม่หยุดแค่นี้นะครับจะมีการกวาดล้างอย่างหนักและโจมตีทุกพื้นที่นะครับฐานทัพของทัพพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รัฐกสิน ปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับฐานทัพของท่านพม่าทุกฐานนะครับต้องหมดไปจากพื้นที่รัฐกะฉิ่นนะครับจะไม่ยอมให้ท่านพม่าเข้ามาตั้งฐานทัพในพื้นที่อีกต่อไปนะครับนี้ก็เป็นความเคลื่อนไหวของกองทัพกะฉิ่น เค ไอ เอ นะครับกองกำลัง KPDF กองทัพอารากัน เอ เอ นะครับสามกองกำลังได้เข้าปิดล้อมโจมตีอย่างหนัก ทุกพื้นที่นะครับฐานทัพของท่านพม่าที่ตั้งอยู่ในพื้นที่รัฐกะฉิ่น วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในพม่าก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง วันนี้นะครับสถานการณ์การสู้รบในประเทศพม่านะครับก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมฝากกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ